ว่ามันทีแรกเขาว่าไม่ได้ไม่ตาย ทีแรกเขาเลยว่าไม่ตาย
โดยตำรวจ ปล่อยเกียร์ว่าง แล้วไอ้น้องมันถามอย่างนี้เปล่า ไม่ถามว่าออก
เลยครับหนึ่งสองสามครับ
พี่นิ่มเราไปได้ซีว่าช่วยเป็นอย่างพิเศษ
อนุญาตถ่ายรูปนะครับ อนุญาตนะครับหลายกล้อง
ประเทศไทยท่านคณะกรรมการที่ปรึกษาของสมัยวิทยากรทุกท่านนะคะที่ทรงเกียรติที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมของเราร่วมกิจกรรมของสมาคมเราในวันนี้ค่ะดิฉันสัมมนาสื่อมวลชนนะคะหัวข้อก็คือความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า
สมาคมหนังสือพิมพ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสื่อมวลชนและผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคประเทศไทยนะครับจดทะเบียนณจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2508 นะครับโดยเป็นสมาคมแห่งแรก ของสมาคมหนังสือพิมพ์ในส่วนภูมิภาคนะครับปัจจุบันก้าวขึ้นสู่ปีที่ 60 นะครับเรามีสมาชิก ตามนำเบอร์ที่ผมมาเป็นนายกอยู่ 21 ปีใน 11 สมัยเนี่ยนะครับทำบัญชีไว้ 3,000 กว่าคนนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเหลือ <laughs> ร่อยหรอลงไปนะครับขาดจากสมาชิกภาคบ้างแล้วก็เสียชีวิตไปบ้างนะครับโดยสมาชิกสมาคมก็ประกอบด้วยคนหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์แล้วก็
แจ้งเวลา
ปัจจุบันเนี่ยหันมาทำด้านสื่อออนไลน์แล้วเว็บไซต์เว็บเพจนะฮะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยนะครับสมาคมได้กำหนดจัดกิจกรรมสัมมนาสื่อมวลชนเพื่อเพิ่มความรู้เรื่องความสำคัญของพลังงานไฟฟ้ากับการเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจในเขตนครหลวงและภาคกลางนะครับทั้งนี้เพื่อสร้างเพื่อสื่อสารข้อมูลผ่านสื่อมวลชนที่มาร่วมงานในวันนี้ หลายจังหวัดด้วยกันอาทิจังหวัดนนทบุรีจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีและกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ในส่วนที่ทาง กระทรวงพลังงานนะครับได้ดำเนินการในการจัดทำแผนในการพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับประจำปีพ.ศ. 2567 ถึงพ.ศ. 2580 นะครับเพื่อปรับปรุงแผนการผลิตไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตโดยเฉพาะการพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าในเขตนครหลวงและเขตในส่วนของภาคกลางให้มีความมั่นคงสามารถพึ่งพาได้นะครับโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยก็คงจะเป็นส่วนที่มีความสำคัญที่ได้องค์ความรู้ไปก่อนแล้วนะแล้วก็ได้ไปถ่ายทอดให้ประชาชนนะครับเกิดความเข้าใจในสถานการณ์นะครับความต้องการใช้พลังงาน ในพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตนครหลวงหรือภาคกลางเป็นต้นตลอด ในเรื่องความสำคัญของพลังงานไฟฟ้ากับการเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจในเขตนครหลวงและภาคกลางนะครับโดยสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
กัน
สนใจคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจใช่ไหมครับภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็อีกเรื่องคือความมั่นคงทางด้านไฟฟ้าเนี่ยซึ่งอันนี้น่าจะมีผู้รู้มากมาแล้วนะฮะทางกกพใช่ไหมครับแล้วก็ทาง EGAT ด้วยนะฮะอันนี้ผมอาจจะแค่พูดสถานการณ์ของ EC ในเรื่องไฟฟ้านิดนึงนะครับเพราะจริงๆเนี่ยคนที่ดูแลไฟฟ้าในพื้นที่เรานี้จริงๆก็คือทางการไฟฟ้านะครับ EC อาจจะเป็นผู้ต้องเรียกว่าเป็น facilitator เป็นคนช่วยหาลูกค้ามาเป็นช่วยอำนวยความสะดวกเพราะว่า นักลงทุนที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ความต้องการไอ้ธุรกิจใหม่ๆ S curve เนี่ยมันต้องการไฟฟ้าเยอะมากนะครับหรือน้ำด้วยจริงๆผมเป็นเลขาเรื่องน้ำด้วยนะคือต้องบอกว่าเราสองเรื่องเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้เป็นที่ต้องการของรองรับประชาชนได้เนี่ย เดี๋ยวชี้ปิวได้นะ เดี๋ยวชี้ปิวนะครับถ้าเราสามารถรองรับความต้องการของนักลงทุนได้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่สามารถดึงดูดนักลงทุนนะครับ คราวนี้ขอเริ่มสั้นๆนะครับเรื่องแรกเนี่ยอยากให้รู้ว่า EC คืออะไรนะฮะบางนะครับเป็นโมเดลในการพัฒนานะครับซึ่งตอนนี้ต้องเรียกว่าเราก็มีความคืบหน้าไปในพอสมควรตั้ง2518นะฮะตอนนี้พอเราเอามา ได้นะครับ ก็เฉลยเลยก็คือต้มยำกุ้งนะครับต้มยำกุ้งเนี่ยยังจริงๆมันเกินไปแล้ว63เนี่ยนะครับใกล้ๆ65แล้วแต่โชคดีว่าเราขยายกรอบ ที่สาธารณะเพื่อนๆทราบนะ